นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทย มหัศจรรย์อาณาจักรเมืองไฟหนึ่งเดียวในโลกที่นี่ Carnival Magic ภูเก็ตชวนมาสัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการไฟ 40 ล้านดวงกับธีมปาร์ค Carnival สไตล์ไทยจากฝีมือคนไทย 100%บนพื้นที่กว่า100ไร่ใช้งบประมาณกว่า 6,600 ล้านบาท และเป็นบริษัทสัญชาติไทยที่ครองสถิติโลกกินเนสบุ๊กมากที่สุดถึง 9 รายการ สวยเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในโลกแห่งความมหัศจรรย์ มาสนุกสนานผสานวัฒนธรรมไทยไปกับจุดท่องเที่ยวมากมาย ทั้งโซน Carnival Fun Fair สนุกสนานกับเกมการละเล่นไทยเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ โชว์สัตว์เลี้ยงเล็กๆ น่ารักสินค้าของที่ระลึกขนมและเครื่องดื่มพร้อมมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ไฮไลท์คือตู้ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลก รูปปั้นเปเปอร์มาเช่รูปช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก และตื่นตาตื่นใจไปกับห้องน้ำสุดน่ารักที่ต้องร้องว้าว โซนภัตตาคาร Bird of Paradise ดินเนอร์บุฟเฟ่อาหารไทยและนานาชาติมีให้เลือกมากกว่า100เมนู เหมือนได้หลุดมาดินเนอร์อยู่ในโลกแห่งเทพนิยาย โซนโรงละคร River Parade ชมความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนพาเหรด indoor ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงและเทคนิคพิเศษทันสมัยมากมายเซอร์ไพรส์ตลอดการแสดง และที่สำคัญนักแสดงทุกคนเป็นคนไทย และโซน Kingdom of Light การแสดงแสงสีเสียงที่ใช้ไฟ LED มากที่สุดในโลก สะท้อนความรุ่งโรจน์ความงดงามและความอุดมสมบูรณ์ของเมืองกมลา มีรูปปั้นไฟ LED ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โครงสร้างไฟ LED ใหญ่ที่สุดในโลก และโคมระย้ากลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก แทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนไทยต้องมา